ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่ม Once นะครับ มาจากมหาวิทยาลัยบูรพา ทุกคนเคยประสบกับปัญหาการปวดหลังไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผลสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยจะพบว่ามีผู้ที่ถูกวินิจฉัยว่าป่วยด้วยอาการปวดหลังส่วนล่างเนี่ยมีมากถึง สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายเลยนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยได้เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้ แล้วก็ได้ร่วมกันได้ร่วมกันประดิษฐ์นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาปวดหลังส่วนล่างครับ โดยนวัตกรรมของเรานะครับมีชื่อว่า Lumbar Support Sensor หรือว่า แอล เอส เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของหลังได้อย่างแม่นยำครับผม อีกทั้งเมื่อร่างกายเราอยู่เราอยู่ในท่าทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการก้มหรือว่าการเอียงตัวมากเกินไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะส่งสัญญาณไปยังตัวมอเตอร์ทางด้านข้าง เพื่อสั่งให้ร่างกายกลับไปมาอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อทำให้อาการปวดหลังเนี่ยลดลงได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งทางการตลาดอย่างเช่น Lumbar Support แบบปกตินะครับจะเห็นได้ชัดว่านวัตกรรมของเรานะครับก็มีการนำเอาจุดเด่นของ Lumbar Support แบบปกติมาใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการจัดแนวกระดูกสันหลัง การเพิ่มความดันของช่องท้อง การลดอาการปวดหลังครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ได้พัฒนาโดยการเพิ่มตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งจะคอยตรวจจับองศาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไปครับทำให้นวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาการปวดหลังส่วนล่างในระยะยาวได้ดีอย่างดีมากยิ่งขึ้นครับ อีกทั้งเนื่องจากการตรวจจับองศาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเนี่ยจะทำให้ผู้ใช้งาน